ธรรมะนิรทุกข์ ชุดเอหิปัสสิโก ควรเรียกกันมาดู เรื่องจะดับทุกข์ได้จริงต้องเข้าไปเห็นสิ่งนี้ด้วยปัญญา สิ่งนี้คืออะไรลองฟังเพื่อสร้างปัญญาให้กับตน แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่สี่ หน้าที่ยี่สิบหก ข้อที่ยี่สิบเอ็ด
ปฏิบัติตามอยู่ระลึกถึงอยู่คำสอนของพ่อตลอดเวลา อย่าประมาท อะไรอะไรมันก็ไม่ค่อยดี ในโลก มันก็จะลามมาถึงประเทศไทย มันก็จะลามมาถึงคนไทย เอาอะไรป้องกันตัว ไม่ต้องป้องกันแล้วจะเอาอะไรไปเมื่อเกิดภัยขึ้นมา มรณะเกิดขึ้นเราจะต้องไปได้ ไกลสุด ไปถึงไหนอ่ะ ตอนที่พระศาสดาเริ่ม ถ่ายทอดคำสอนของพระองค์ออกไปให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า คนที่บรรลุธรรมองค์แรกก็คืออัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ รู้อะไร รู้ตามธรรมที่พระศาสดาบอก รู้ว่าธรรมนี้ เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น รู้ว่า ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆมันต้องมีเหตุ หรือว่ารู้ว่า รู้อะไรอีก สิ่งทั้งหลายมีความเกิดเป็นธรรมดา สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับเป็นธรรมดา รู้อะไร รู้ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย มีเหตุเกิด ถ้าจะดับมันต้องรู้ว่ามันเกิดยังไง ในตัวเราเนี่ยมันเกิดได้บ่อยๆมันคืออะไร ความคิดของเรา เป็นทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล มันเกิดแล้วรีบดับ เมื่อพระศาสดาตรัส สอนไปแล้ว จบลงที่ รู้แล้วว่าอัญญาโกณฑัญญะนี่รู้ตามแล้ว พระศาสดาก็ตรัสอัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ รู้ตามแล้ว พวกเทวดาเนี่ย พอจบลงพวกเทวดาชั้นจาตุมหาราชได้ยินเสียง ของพวกกลุ่มพระเทวดาก่อน ก็บรรลือเสียง การบรรลือคงน่าจะบอกว่าสาธุนั่นแหละ ดีแล้วหนอดีแล้วหนอ พระศาสดาเริ่มสอนแล้วเนี่ย ก็เลยเทวดาชั้น จาตุบรรลือเสียงเทวดาชั้น ดาวดึงส์ก็บรรลือต่อ ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีชั้นปรนิมมิต วัสวดี ก็พากันบรรลือต่อไปเรื่อยๆจนถึงชั้นพรหมในหมู่พรหม เทวดาที่นับเรื่องในหมู่พรหมได้ยินเสียงของพวกเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี แล้วก็บรรลือเสียงต่อไปว่านั่นพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยมของพระผู้มีพระภาค ทรงประกาศให้เป็นไปแล้ว พระธรรมจักรอันยอดเยี่ยม แล้วก็บอกว่าโอ้ ธรรมะ ธรรมะมันปราบได้ทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าธรรมจักร ที่เกิดขึ้นแล้วในโลก ในพระสูตรนี้เลยรู้ว่าเทวดาน้ำเรื่องเพราะพระศาสดาไม่ไม่ได้แยก พรหมกับเทวดาจะเป็นเป็นพวกเทวดาชั้นพรหม อะไรเงี้ย ไม่ไม่อีกพวกหนึ่งพรหมไม่ใช่อีกพวกหนึ่ง ก็เป็นเทวดานั่นแหละ แล้วก็เลยรู้อย่างว่า พวกเทวดาทั้งหลายที่ตามตั้งแต่ชั้น จาตุมหาราชิกาจนถึงปรนิมมิตวสวัสดีเนี่ย เรียกทั้งหมู่พรหมเนี่ยที่แสดงความ บรรลือเสียง บรรลือเสียงขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าพวกนี้เป็นเทวดาที่ไปจาก พุทธเจ้า ได้ฟังธรรมพุทธเจ้าแล้วไปเกิดที่นั่น ถ้ามาอยู่จากศาสนาอื่นเขาจะยินดีด้วย นะ เราก็รู้ว่าเออใช่ เขาต้องเป็นเทวดาที่ไปจาก ศาสนาพุทธ อย่างว่ามีเยอะมาก ข้างบนชั้นๆหลายๆชั้นหกชั้นเนี่ยเทวดาจะไปจากชาวพุทธ แล้วก็ไม่ได้บอกเลยว่าเทวดาเทวดาที่ไปจาก ศาสนาของลัทธิอื่น ก็ยินดีด้วยก็ไม่มี เพราะเขาไม่เคยยินดีในศาสนาพุทธคำสอนของพระพุทธเจ้าเขาก็ไม่ได้ยินดีต่อ แต่เป็นเทวดาแล้วมีไหมก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า เมื่อการยินดีเกิดขึ้นเนี่ย แล้วพระศาสดาก็ทรงสอนเรื่อง อัตตา อนัตตา รูป เวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณเป็นอนัตตา ไล่ไปเรื่อยๆ นะ พอ เข้าใจเรื่อง อัตตา อนัตตา ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าให้เข้าใจเรื่อง อะไรบ้างที่เป็น อนัตตา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตัวเรานี่แหละ ไม่ใช่ตัวตนเพราะถ้ามันเป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตามันจะต้องอยู่ในการบังคับบัญชาของเราได้ มันต้องไม่แก่ไม่ต้องไม่เจ็บไม่ต้องไม่ป่วยมันต้องไม่ตายเรียกว่าอัตตา พระศาสดาบอกเพราะมันเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา มันจึงมีการ เป็นไปเพื่ออาพาธเป็นหลัก อ่า จนกระทั่งถึงกับว่าสัญญาก็เป็นไปเพื่ออาพาธ และก่อนที่พระองค์จะ ให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี่ออกไปเผยแผ่คำสอนพระองค์ก็บอกซะก่อน ซักซ้อมซะก่อน เรื่องอัตตากับอนัตตา พระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายตอนนี้ทั้งห้าคนที่บวชแล้วนะ บวชละขอบวชละ พระศาสดาก็ พวกเธอทั้งหลายจงเป็นภิกษุมาเถิดแล้ว พระองค์ก็ถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง มาย้ำตรงนี้ รูป ของเราเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยง ปัญจวัคคีย์ก็ทูลว่าไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ เพราะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ปัญจวัคคีย์ก็ตอบว่าเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเรา เราพยายามในข้อที่สามนี่ว่า ถ้าสิ่งใดไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ให้เขาตอบเองนะ มันแปรปรวนเป็นธรรมดาอยู่ตลอดนะร่างกายเรา รูปของเรา ควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่น ของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเรา ควรหรือ หรือไม่เห็นว่า ใครเห็นอย่างนี้ใครใครได้ข้อนี้แล้วเนี่ย สบายได้แล้วนั่นเนี่ยรูป นั่นไม่ใช่เรานั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเราก็บอกถ้ามันไม่เป็นถ้ามันไม่เป็นแล้วเป็นยังไง ปัจจุบันข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะเวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะก็ไล่เรื่อง เที่ยงเวทนา ก็สิ่งใดไม่เที่ยงพระองค์ก็ย้ำย้ำทุกคำ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเรา คำตอบก็เหมือนเดิมข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะสัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวน เป็นธรรมดาควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเรา ปัจจคีก็ตอบข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหรือ ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะก็สังขารไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะคำตอบก็เหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะ แล้วพระศาสดาก็ตรัสย้ำว่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเรา ข้อความนี้ ตีให้แตก ต้องตีไปทางฝั่งว่านั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวของเรา พอรู้ได้ตรงนั้นแล้วเนี่ยจะได้อะไร กิเลสดับไปเยอะเลยนะ กิเลสทั้งหลายเนี่ยดับไปเยอะไม่ใช่ดับไปเยอะอย่างเดียวนะมันหมดไปเลยแหละ หมดไปถึงตัวไหนอ่ะ อุปาทาน อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นในตัวก็จะไม่มีเพราะว่ารู้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเรา อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน เวลากิเลสมันหมดมันก็เหมือนกันนะการอุปาทานก็จะไม่เกิด ก็มันไม่ใช่เรา เราจะไปทำมันทำไมเนี่ยเรื่องนี้เราทำมันทำไมนะเรื่องโน้น เรื่องนี้ไม่ควรทำ เพราะเราอีกหน่อยก็จะไม่ใช่เราสักอย่างแล้วนี่แปรปรวนเป็นธรรมดาเนี่ยควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเรา ปัญจวัคคีย์ทั้งหลายก็ไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ อันสุดท้ายก็คือวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่าเป็นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ พระศาสดาก็ไล่ให้เข้าใจ เรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ มันเป็นอนัตตาไม่มีความไม่เที่ยง อนัตตาความไม่เที่ยง เมื่อเรารู้ว่ามันไม่เที่ยง เรามันมีตัวตนของเราอยู่ตอนนี้จริงเราอาศัยมันอยู่ก็จริง แต่ให้รู้ว่าที่สุดของมันก็คือ แปรปรวนเป็นธรรมดา มีความเสื่อมเป็นธรรมดา ทิ้งได้ซะ เอาไปทิ้งซะ ทิ้งด้วยอะไร ทิ้งด้วยความรู้เนี่ย รู้ตามพระศาสดาเนี่ย เมื่อปัญจวัคคีย์ทั้งหลายเนี่ย เข้าใจเรื่องอัตตา อนัตตา ของรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณแล้ว พระองค์ถึงให้ ออกไปเผยแผ่ธรรมะ ออกไปเผยแผ่ธรรมะได้ บอกอย่าไปทางเดียวกันนะ อย่าไปทางเดียวกันสองรูป ไปทางอย่าไปคนละ ทางคนละรูป รูปละทาง เพื่อ เพราะ เพื่อเผยแผ่ธรรมะออกไป เพื่อพิสูจน์ทราบว่า ธรรมของพระองค์เนี่ยมีผู้รู้ตามได้ ครั้งนั้นแหละก็เป็นครั้งที่ รัตนตรัย ดวงแก้วสามประการบังเกิดขึ้นในโลก พระพุทธ เกิดขึ้นแล้วพระธรรม พระสงฆ์ก็เกิดขึ้นในโลก อันนี้ก็ควรจะพิจารณาแค่นี้ก็พอนะ อัตตาอนัตตารูปไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เอา เอาตามนี้แหละแล้วก็ ควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเรา เมื่อเราทำนี้ได้แล้ว เราก็ หลุดพ้นได้แล้ว มันธรรมะของพระองค์มีเยอะ แต่ต้องเน้นให้ได้เกาะให้เกี่ยวเกี่ยวให้อยู่ รู้ให้ทั่ว อย่างละเอียด ข้อความในพระไตรปิฎกเนี่ย สุดยอดคนแปลก็แปลเก่งมาก สามารถเรียงถ้อยคำ เรียงไปโดยไม่ต้องคิดอะไรมาก อ่านแล้วนี่เนี่ยอ่านมาร้อยครั้งที่ยี่สิบกว่าแล้ว ก็ยังจำไม่ได้เลย <laughs> ก็ต้องมาอ่านใหม่เรื่อย
แต่ยังไงก็ไม่เบื่อนะ
ๆเออ
ไม่เบื่อไม่มีความเบื่ออ่านเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ
เออ
นี่นี่สนุก
ไม่น่าเบื่อนะไม่น่าเบื่อ
นี่สนุก
เอายิ่งอ่านไปยิ่งมีความรู้แตกขึ้นเรื่อยๆแตกขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็เอาใจจดจ่อเนี่ย บัดนี้เธอทำอะไรอยู่ กำลังปฏิบัติตามอยู่ กำลังรู้ตามอยู่ นะแล้วก็ตอนนั้นแหละพวกเราก็เป็นผู้ที่เจริญแล้ว ไม่ต้องพยากรณ์ใดๆเลยว่าจะไปไหนนะเทวดาหกชั้นเอาไปเลย เอาชั้นไหนก็เรียกแบบเอว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะ